ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฟุกอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราหายไปประมาณ สองสาม เดือนนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตทรงรถนะครับ จากท้ายยืดมาเป็นทรงเชงครับเหมือน เหมือนในเสื้อครับ แต่คนละคันครับอ่านชื่อด้วยนะครับ ก็จะมารีวิวที่สเต็ปโหลดหน้านะครับ สเต็ปโหลดหน้าก็ โหลด สุดแกนนะครับ จากแต่ก่อนเราโหลด สองจุดห้า ตอนนี้ จำแกนเลยครับ ก็เหมือนขี่จักรยานนะครับ แบบ โดดหลุม เก็บช่วงเลยครับ รู้จักช่วงไหมครับ ก็ รูก็เหมือนเดิมครับ หนึ่งจุดสี่ ยาง ห้าสิบ เก้าสิบ หน้าหลังเลยครับ ที่ชุดสีนะครับ ชุดสีแล้วก็ ทำเองนะครับ ประมาณ ห้าหกร้อยบาทนะครับ สติกเกอร์ Lazada ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ อาร์มย่นครับ ย่นเองครับ พากันย่นเองกับ น้อง ประวานชาวบ้านครับ ย่นก็ไม่รู้ย่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัดไปงานไม่เนียนเท่าไหร่ครับทำสีดำเงาด้วย โชคหลังก็โชคเดิมหูโหลด หูเหยืองนะครับ ยางห้าสิบ เก้าสิบนะครับ มาดูที่สเตอร์ครับ สเตอร์ก็ เบอร์เดิมจากอาร์มยืดเลยนะครับ ไม่มีตังเปลี่ยนครับ ก็โซ่เขียวตัดนะครับ มาดูที่บังโคลนครับ บังโคลนตอนนั้น ตอนนั้น มัน เจาะไม่เจาะก็ไม่รู้นะครับผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับเอาจากรถแถวบ้านมาเปลี่ยนครับ ก็ท่อเป็นท่อของร้อยสิบนะครับ ยืม รุ่นน้องที่โรงเรียนมาใส่นะครับ เรา จะเอาคืนนะครับ เราก็จะมาฟังเสียงนะครับ ท่อ ร้อยสิบมาใส่เรียบร้อยนะครับ คอก็ของเรียบร้อยครับ เรามาฟังเสียงเดินเบาก่อนนะครับ ก็นะครับ เบอร์พื้นที่เต็มครับเพื่อก็ชาติจะฟังเสียง เบิ้ลนะครับ เอา วันออกนิดหน่อย ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ของขาดซอยแดง อายพี่ว่าอายเคยเคยไปขายเครื่องซอยแม่ ถ้าจะได้มาแบ่งข่อยครึ่งหนึ่งแบ่งเจ้าครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่งบ่แม่นยาบ้าเด้ออีหลาเบิ่งแน่หัวเขากำลังหนึ่งขอเขาครึ่งหนึ่ง